สวัสดีพี่น้อง FC มื้อนี้คนดังสิมานำเสนอ เตาเผาขยะ นี่ นี่เด้อ เตาเผาขยะนี่ อันนี้เขาเอิ้นให้เพิ่นให้ชื่อว่าเตาบั้งไฟ เผาขยะเปียกขยะแห้งได้เบิดเลย แพมเพิร์สของเด็กน้อยที่มันเผาบ่ไหม้ ที่มันสลายยาก เตานี่เผาได้เลย เมื่อกี้เผาไปแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่าบ่ทันได้ลงคลิปให้เบิ่ง แต่ว่ารอบนี้สิลงคลิปให้เบิ่ง นี่พี่น้อง มันสิเป็นมีแต่เปียกนี่ ผ้าเปียกว่ะ เป็นพวกของเปียกของที่มันเผาบ่ได้ละ บาดนี้สิมาลงเตานี้ได้บาดนี้ ให้เบิ่งเด้อ วิธีการเผา โอ้ บ่ต้องไปคิดยาก อันนี้คือของท่าน ขอเอ่ยชื่อเพิ่นเด้อ ของท่านด็อกเตอร์ทรนง ศรีมันตะ ผู้เพิ่นคิดค้น นี่ เพิ่นก็มาฝากไว้ให้เตาหนึ่ง เพิ่นว่าไว้ถ้าเผาขยะ ตัวใดที่มันเผายากไหม้ยาก บ่ต้องไป ถ้าไปถิ่มมันก็ย่อยสลายยาก โอ้ ไหม้บ่เนาะมัน ไหม้นี่อับอายใครขี้หนายนี่ ผู้ใดสนใจเด้อนี่ ราคาก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนี่ล่ะ ผู้เพิ่น ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ด เพิ่นส่งไปส่วนมากสิอยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษเด้อนี่ ที่เพิ่นนำไปใช้นี่ ที่เพิ่นกล่าวมาเด้อนี่ ไหม้บ่ล่ะครูบา เป็นถุงบ่ นี่ ใส่เข้าไป นี่ เป็น นี่ เศษผ้า เศษขยะหมู่นี้ละ นี่ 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 รุ่นนี้มีแต่เปียกๆ ทั้งนั้นเลยนี่ นี่ก็ใส่เข้าไป นี่ ใส่เข้าไป เอาซ้ำนี่ก่อน ชุดนี้ ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็ตัวนี้ครอบไว้บาดนี่ นี่ มันสิดูดอากาศเนี่ย อากาศมันสิดูดขึ้นไปนี่ มันสิเฮ็ดให้ไหม้เบิดพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียส อย่าย้านว่าบ่ไหม้ ถ้าสนใจก็นี่เด้อ ทักมา เพิ่นสินำส่งถึงที่เลย ราคาก็สิประมาณ 2,000 กว่า หรือว่าตอนนี้ก็แพงส่ำใดก็ต้องสอบถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง นี่เบิ่งกำลังขึ้น เป็นปล่องควันเลยพี่น้อง
เอาปิดคลิป
ฮะ เอา ถ้าว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง